งานของ Grand X ต้องทำให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆทุกๆคนแน่นอนเลยนะครับ
ค่ะและในเมื่อคุณมีความสุขมากๆเนี่ยนะคะ ทุกๆนาทีของคุณก็ย่อมที่จะต้องมีค่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพบกับ Grand X ต่อได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็เที่ยงครึ่งนะคะ ก็พบกับเจ็ดสีคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วปล่อยให้เราฉายเดียวปาท่องโก๋มันต้องมีคู่ใช่ไหมหายไปข้างก็เลยด้วนๆดูตลกตลก
เป็นแก้วตาโบ เป็นแก้วตาโบมีชิ้นเดียว
ค่ะ ก็อุตส่าห์แอบหนีไปสวิส
ถ้าคุณหลงไหลกลิ่นไอสวิส
อ่ะก็เขาหนีไปสวิสนะโดยไม่บอกไม่กล่าวเราก็เอ๊ะงงมันเรื่องอะไรโทรมาบอกว่าไม่อยู่นะ
ครับ
จะลาไปไปไหนแล้วเป็นไงคะแหมไปสวิสทั้งทีนะ ซื้ออะไรมาฝากบ้างเนี่ย แล้วมีแหม่มมาฝากป่ะ
ช่วงนี้พบกับก๊อตจักรพันธ์อาบคอนบุรีในเจ็ดสีคอนเสิร์ต ถ่ายทอดสดจากพระปิ่นเกล้าฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาปิ่นเกล้าค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจ็ดสีคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เดือนเมษายนนะครับ เป็นหน้าร้อนของเมืองไทยนั่นเองนะครับ วันนี้เรามีศิลปินลูกทุ่งที่เป็นที่โด่งดังกันมากนะครับ มาเยือนเวทีเจ็ดสีคอนเสิร์ตของเราในวันนี้ก็คือคุณก๊อตจักรพันธ์อาภรณ์บุรีนั่นเองนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมค่อนข้างจะเหงาหน่อยนะครับ เพราะว่า คุณกิ๊กไม่รู้ไปไหนนะครับ ปกติก็ไม่เคยมาสายนะครับ แต่วันนี้เธอไม่มา ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าวันนี้บรรยากาศอบอุ่นมากนะครับ วันนี้มีทั้งแม่ยกพ่อยกแฟนคลับของคุณก๊อตจักรพันธ์มาให้กำลังใจคุณก๊อตกันมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับพวกเขาเหล่านั้นนะครับเอาละครับมาที่ท่านแรกเลย สวัสดีครับ ปกติชอบติดตามดูคอนเสิร์ตคุณก๊อตเป็นประจำทุกที่หรือเปล่าฮะ
ครับเกือบทุกที่
เกือบทุกที่นะครับ แล้ววันนี้มีอะไรติดไม้ติดมือมาฝากครับ
ครับมีรูปมาฝากน้องก๊อตนะ
โอ้โหวันนี้อันนี้ถ่ายเองเลยทำเองเลยนะครับรูป ใหญ่มากเลยนะครับเอาละครับท่านที่สองครับ ปกติติดตามดูคอนเสิร์ตคุณก๊อตทุกที่เลยป่ะครับ
อ๋อ ทุกที่ที่มีโอกาสอะค่ะ
ทุกที่ที่มีโอกาสจะไปได้นะครับ แล้ววันนี้เตรียมของอะไรมาฝากคุณก๊อตป่ะครับ
อ๋อชมพู่เมืองเพชรค่ะ ของดีที่สุดของเพชรบุรีค่ะ
คุณพี่มาจาก ขอบพระคุณครับ
ซาบซึ้งกับบทเพลงลูกทุ่งที่ร่วมขับขานโดยเหล่านักร้องที่คุณชื่นชอบ มนต์สิทธิ์คำสร้อย อัมพรแหวนเพชร ดำรงวงทอง และสำราญบุญลาภในเจ็ดสีคอนเสิร์ต ถ่ายทอดสดจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาปิ่นเกล้าเสาร์ที่ 8 เมษายน
อำเภอสุไหงโกลกไม่